สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ตัดฉากหลังภาพแบบง่ายๆ ภายในไม่ถึง 1 นาทีนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จโดยที่ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชัน หรือไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตัดฉากหลังเนี่ยต้องใช้แอป หรือว่าต้องใช้ โปรแกรมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ เราสามารถทำได้ทั้งระบบนะครับ iOS หรือ Android เริ่มต้นสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือโทรศัพท์นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ และอย่างต่อมานะครับก็คือรูปภาพที่เรานั้นได้ถ่ายไว้นะครับ เริ่มต้นเลยเราก็จะต้องไปที่ Google Chrome นั่นเองนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome เลยครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ กดค้นหาครับ ค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า R E นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ REMOVE BG นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็คือคำว่า remove นะครับ remove ตัดนะครับ แล้วก็ BG ก็คือ background ด้านหลังนั่นเองนะครับ เมื่อขึ้นค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่บริการของ Google ตัวแรกก็คือ www.remove.bg นะครับ เป็นบริการของ Chrome นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บ ง่ายครับ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือ นะครับ ลบพื้นหลังภาพ 100%โดยอัตโนมัติฟรีนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่อัปโหลดภาพครับ กดสีฟ้าๆครับ กดติ๊กเข้าไปเลย ไปเลือกภาพที่ต้องการตัดฉากหลังนะครับตะกี้เราเอาภาพไหน เอาภาพนี้แล้วกันนะครับ ติ๊กเข้าไปแล้วก็ เสร็จสิ้นครับ ปึ๊บ ภาพก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ใช้เวลา 1 2 3 โอ้โห 3 วินาทีนะครับ ได้ภาพมาแล้ว หลังจากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลดครับ สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ กดดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดครับ เรียบร้อยครับ ไม่ถึง 1 นาทีเราก็จะได้ภาพมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เปิดไปที่คลังภาพของเรานะครับ หรือว่าแกลเลอรี่ภาพนั่นเองนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับที่ตัดต่อ ภาพตัดต่อนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้นะครับ ได้หลาย ๆ แบบนะครับ ไปตัด เข้ากับฉากหลังภาพอื่นก็ได้นะครับ เป็นภาพวิวหรือภาพเพื่อนๆก็ได้นะครับ หรือนะครับเอาไปใช้กับวิดีโอก็ได้นะครับ หรือใครจะทำบน คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถเอาไป ตัดต่อใน ในโปรแกรมนะครับ พวก Word PowerPoint ก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะสอนวิธีการเอามันลงไปนะครับ ติดกับฉากหลังนะครับ โดยใช้โทรศัพท์นะครับ ง่ายนิดเดียวไม่ถึง 1 นาทีเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ส่วนข้าขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ